สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับมีข่าวด่วนมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ประกอบกับไทยลีกด้วยวันนี้แข่งขันกันกี่คู่แล้วก็น่าสนใจกันยังไงบ้างเดี๋ยวคุยกันแต่ก่อนอื่นครับพูดคุยถึงเรื่องราวนะฮะสำคัญของวาระอาเซียนเมื่อฟีฟ่าครับได้ไปเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์โดยจานี่อินฟานติโนแล้วก็ได้จัดงานเปิดตัวการแข่งขันฟุตบอลรายการใหม่ของอาเซียนครับสำหรับ 11 ชาติอย่างเป็นทางการนะฮะที่จะเข้าร่วมประกอบไปโดยไทยแลนด์เวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เมียนมาแคนโบเดียบรูไนลาวและก็ติมอร์เลสเตล่าสุดครับเพราะว่าติมอร์เลสเตเนี่ยได้รับการยืนยันรองรับให้เข้าเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนนะก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เข้าเป็นนะติมอร์ได้รับเอกราชตั้งแต่ปี 2002 แต่ไม่ถูกรวมเข้ากับประชาคมอาเซียนฮะมีแต่บอลเนี่ยมาเตะกันประจำซึ่งตอนนี้ติมอร์เลสเตนะเข้ามาอยู่กับประชาคมอาเซียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก่อนหน้านี้มีทีมฟุตบอลทีมไทยเนี่ยที่ให้ความสนใจนะฮะกับนักเตะติมอร์เลสเตอย่างเช่นเจาเปโดนะฮะที่มี skill การลากเลื้อยที่ไม่เป็นรองใครนะฮะ1-1เอาไม่อยู่แน่นอนฮะลุยคนเดียวเลยในติมอร์ฮะติมอร์เล่นไม่ค่อยเป็นทีมฮะบอลฉายเดี่ยวนะฮะแล้วคนนี้โคตรเด่นเลยเจาเปโดฉะนั้นแล้วเมื่อติมอร์เลสเตได้รับการรองรับให้เป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนทีมไหนจะได้ตัวเจาเปโดไปครองเดี๋ยวมาดูกันฮะฮอตแน่นอนคนนี้ไทยลีกต้องการอยู่แล้วจริงๆแข้งติมอร์เนี่ยเล่นฉายเดี่ยวดีมากนะฮะและเอามาผนึกกับทีมไทยลีกเก่งๆเนี่ยผมว่าเด็ดทีเดียวนี่แหละก็ 11 ทีมนะฮะจะฟัดกันนะฮะออสซี่ไม่ได้ถูกนับด้วยอันนี้ฟีฟ่ายืนยันครับสิ่งที่น่าจับตาคือกติกาของฟีฟ่าอาเซียนคัพเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะโดยมีรายงานว่าจะคัดเลือกผู้เล่นที่ที่สุดของภูมิภาคเข้าร่วมการแข่งขันนะจะจัดตามปฏิทินการแข่งขันฟีฟ่าเดย์อย่างเป็นทางการของฟีฟ่าเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการประกาศเร็วๆนี้ฮะซึ่งยังไม่รู้เลยว่ามันมีความพิเศษอะไรในฟีฟ่าอาเซียนคัพเพราะเรามีฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอยู่แล้วแต่มันสำคัญเนี่ยอย่างแรกเลยสำคัญคือมันตรงไปทินฟีฟ่าเดย์เราสามารถจัดเต็มได้ทุกอนูในการเล่นการชิงแชมป์อาเซียนของฟีฟ่านะหรือนี่จะเป็นบอลโลกแห่งอาเซียนที่กล่าวขานกันอันนี้น่าสนใจมากมันจะเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ยหลายคนคาดเดาไปต่างๆนานาถึงการประกาศสำคัญนี้ของฟีฟ่าครับว่าเฮ้ยหรือว่าผู้ชนะในรายการนี้ผู้เป็นแชมป์ในรายการนี้จะกลายเป็นหนึ่งทีมที่ได้เข้าสู่ฟุตบอลโลกคือคาดหวังไปขนาดนั้นเลยนะแต่ฟีฟ่ายังไม่ประกาศครับแต่ผมเชื่อว่ามันจะสำคัญและมันจะเป็นศึกที่ชิงชัยกันอย่างดุเดือดเลยทันทีเล่นประกาศแบบอุบเอาไว้ก่อนด้วยเอาละสิคนที่ไปลงนามนะฮะมีอินฟานติโนนะแล้วก็เกาคิมฮูนะฮะเลขาธิการอาเซียนแล้วก็มี อันวาอิบราฮิมนะฮะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นสักขีพยานด้วยอินฟานติโนกำลังคิดอะไรอยู่ในเรื่องนี้ชักน่าสนใจแล้วสิซึ่งอินฟานติโนบอกคร่าวๆครับว่าฟีฟ่ามีความยินดีที่จะสนับสนุนประชาคมอาเซียนอย่างต่อเนื่องโดยการเปิดตัวการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าอาเซียนคัพการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับปฏิทินฟุตบอลระดับภูมิภาคไม่เพียงแต่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อภูมิภาคเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดในภูมิภาคได้เปล่งประกายบนเวทีโลกนี่ฮะบนเวทีโลกนะฮะฟีฟ่าอาเซียนคัพเปรียบเสมือนการรวมประเทศต่างๆเข้าด้วยกันเป็นการแข่งขันครั้งนี้จะประสบความสำเร็จอย่างมากและจะช่วยส่งเสริมฟุตบอลทีมชาติในภูมิภาคอาเซียนและสนับสนุนการพัฒนากีฬาของทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับไม่แน่ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมจากอินฟานติโนก็ได้อินฟานติโนบอกว่าข้อตกลงฉบับใหม่ระหว่างฟีฟ่ากับอาเซียนจะทำให้องค์กรสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้โดยฟุตบอลจะเป็นสื่อกลางที่นำความหวังและความสุขมาสู่เด็กและเยาวชนหลายล้านคนทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความร่วมมือนี้เป็นการผลักดันเชิงบวกความก้าวหน้าทางสังคมและส่งเสริมวิถีชีวิตของทั้งทั่วภูมิภาคและก็ติดแฮชแท็กนะฮะฟุตบอลรวมใจโลกขอแนวพญาอินฟานติโนขอว่าผู้ชนะคว้าแชมป์จะไปฟุตบอลโลกตอนนี้อินโดบอกเลยฮะอินโดว่า แบบนี้ผมจัดเต็มแน่นอนถ้ามันอยู่ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะอินโดจะครองแชมป์จนถึงอย่างน้อยปี 2030 ผมไม่ได้ภูมิใจอะไรมากนะผมเคารพทีมชาติไทยเวียดนามมาเลทีมชาติอื่นๆแต่นั่นคือความจริงทำไมเหรอลองดูซิถ้าอินโดนีเซียมีครบทีมอย่างเจเซรีอาเวดองลีกเอิงเควินดิกบุนเดสลีกาเอมินเซเรียอาคนอื่นๆจะลงแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ดังนั้นผมคิดว่าอินโดนีเซียจะครองแชมป์ 80-90% ก็ลองเบิ้งได้ไปบอลโลกมันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าหลายคนก็ถามสล็อตไปบอลโลกโดยตรงหรือเปล่านะผู้ชนะจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมฟุตบอลโลกใช่ไหมนะฮะมีคนบอกว่าฉันไม่คิดอย่างนั้นมันอาจจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ AFF ก็ได้ ก็มีถ่ายทอดผ่านเพจฟีฟ่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบเงินสนับสนุนอะไรต่างๆนานาแล้วก็คะแนนฟีฟ่า ranking เนี่ยจะถูกบวกนะเหมือนกับที่เราชนะไต้หวันน่ะอันดับโลกก็ห่างเราแต่ว่าพอเราชนะเนี่ยเราบวกมา 12-13 คะแนนเลยโคตรเยอะนะฮะนี่แหละจะจัดเต็มก็เพราะสิ่งนี้ฉะนั้นขอให้จับตาให้ดีครับสำหรับฟุตบอลฟีฟ่าอาเซียนคัพโหถ้าได้ตั๋วไปบอลโลกจริงๆนะออสซี่ประท้วงขอเตะผมว่าทำยังไงได้อะนายก็ไม่ได้อยู่ในประชาคมอาเซียนนายแค่มาเตะในนามอาเซียนเวลาแข่งขันนานาชาติเท่านั้นเองส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้เหมือนมีการเตรียมการคร่าวๆนะฮะข่าวว่าทีมงานนะฮะคนแรกของแอนโทนีฮัสซันประกาศออกมาแล้วครับสำหรับไทยเวที่แกจะสร้างขึ้นก็คือตำแหน่งของโค้ชผู้รักษาประตูฮะข่าวว่าเขาคนนั้นคือกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะคนนี้ทำงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูทีม U23 อยู่แล้วแล้วก็เป็นตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติไทยแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดกวินก็ผ่านการอบรมผู้ฝึกสอนนะครับหลักสูตร FC Goalkeeper เสร็จสิ้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ฉะนั้นการมาของเขาน่าจะช่วยได้เยอะในตำแหน่งของโค้ชผู้รักษาประตูนะฮะฟีฟ่ามาประกาศแบบนี้ไทยก็คงจะจัดหนักยิ่งกว่าเดิมฮะยิ่งชอบอยู่แล้วฮะรายการอาเซียนก็ลองดูนะฟีฟ่าอาเซียนคัพวัดบารมีกับตัวเต็มของอินโดน่าสนุกดีนะฮะจะแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ผมเชื่อว่ามันสนุกเราก็จะได้วัดศักยภาพว่าโอ้โหเจอฝรั่งมังค่าเราเป็นยังไงนะแบบนี้สิน่าสนเก็บคะแนนกันจุกๆด้วยประมาทไม่ได้เลยอ่ะนั่นคือการอัปเดตเรื่องของทีมชาติส่วนฟุตบอลไทยลีกของเราในวันนี้นะครับพูดถึง2คู่กันก่อนนะฮะเก็บไว้เหลาต่อกันอีกก็มีบุรีรัมย์ BG นะฮะที่เราจะพูดถึงวันนี้บุรีรัมย์ก็เอาชนะระยองไปได้นะครับแต่เกือบไปเลยทีเดียวครับบุรีรัมย์นี่ออกนำไปก่อนจากบอลที่ปัดออกมาแล้วก็ไม่พ้นเขตอันตรายฮะของระยองเขาสิทธิ์ก็จัดให้เลย 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 8 จากนั้นช็อกทั้งสนามครับเมื่อระยองครับมาได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกครับจากการตักเข้าไปงามๆและสารสนธิสวัสดิ์วิ่งเข้ามาชาร์จเต็มพลังนะบุรีรัมย์งานหยาบแล้วเพราะว่าระยองเองก็ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แต่สุดท้ายแล้วบิทโทลี่ฮะก็ทำลายสถิติ 50 ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยลีกแซงหน้าเดียโกลุยซานโตที่ทำ 50 ประตูได้ใน 56 นัดบิทโทลี่เพียง 52 นัดนะทลายสถิติได้สำเร็จเรียกว่าทีเด็ดจริงๆแต่ว่าคนแอสซิสต์นี่น่าสนใจเขาผู้นั้นคือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันครับหลังจากที่ทีมชาติไทยได้มีการเปลี่ยนโค้ชคนใหม่วันนี้โชว์ฟอร์มทันทีโดยการแอสซิสต์แบบถวายพานเรดาร์ตรงหัวบิทโทลี่เต็มๆนะฮะแม่นยังกระจับวางประกบไม่มีเลยตรงนั้นนะหลุดไปหมดคว้าชัยชนะให้กับบุรีรัมย์ได้เป็นผลสำเร็จส่วน BG ปทุมครับดันไปพ่ายแพ้ต่อสุโขทัย1-3ครับสุดยับกันไปเลยนะโดนโขทัยนำก่อนด้วยนะฮะจากเอเลียสแต่หลังจากนั้นตีเสมอได้โดยโดอิแล้วสุดท้ายสุโขทัยฮะในช่วงท้ายเกมนาที 77 ขึ้นนำได้สำเร็จจากรัชนาถนะฮะลากโยกตัดเข้าขวาแล้วซัดเลยลูกนี้ต่อหน้าต่อตาพี่เจชนาทิพย์ที่เพิ่งฟื้นคืนชีพกลับมาฮะเบรกลูกนี้ไม่อยู่ฮะรัชนาถคมจริงแต่แฟนบอล BG ฮะด่ายับในช็อตนี้เพราะว่าเป็นจังหวะที่สุโขทัยเนี่ยจะสวนกลับนะฮะแล้วอาจารย์เนี่ยเหมือนไปสกรีนฝั่งผู้เล่นของ BG ปทุมเอาไว้อะนะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ BG เข้าไปประท้วงเลยว่าเฮ้ยคุณไปสกรีนผู้เล่นของเราไว้ได้ยังไงในจังหวะนั้นกรรมการ <laughs> น่าจะไปมองว่าก็พี่แกวิ่งมาชนเองอะโคตรช็อกเลยสำหรับ BG ปทุมกลายเป็นอาบังซะงั้นนี่แหละเป็นช็อตปัญหาสกรีนให้งามๆแล้วไงจานบอกเองวิ่งมาชนข้าเองเท่านั้นไม่พอฮะโดนปิดกล่องอีกดอกแบบช็อกๆโดยเอลิสนะฮะนาที 90+4 นะจบเกม BG โดนไป3-1ทึ่งไปเลยแถมช็อกอีกฮะชนาทิพย์น็อตหลุดช่วงท้ายฮะไปกระโดดขี่คอขี่คางพี่แกขี่ม้าส่งเมืองซะขนาดนี้ชนาทิพย์เลยจัดให้ชักศอกใส่คืนเลยนะฮะโอ้ดูฮะล็อกซะขนาดนั้นพี่เจมองหน้ากรรมการเลยฮะกรรมการบอกเธอสับศอกเอาใบแดงไป โอ้นานๆทีจะเห็นชนาธิปเป็นแบบนี้ฮะใบแดงน่าจะรอบ10กว่าปีอ่ะอ้าวเดือดกันไป อ้าวนั่นคือฟอร์มของ2ทีมหลักเดี๋ยวคู่อื่นเอาไว้คุยวันหน้าวันนี้ไปกันแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า